วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาเป็นพันๆปีแล้ว นั่นก็คือข้อโต้แย้งทางปรัชญาที่ว่าด้วยการมีอยู่ของพระเจ้า เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ ที่รวบรวมมา ตั้งแต่ยุคกรีกโบราณมาจนถึงยุคควอนตัมฟิสิกส์เลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ได้มาตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะคะ เป้าหมายของเราคือการลองไปสำรวจ เครื่องยนต์ที่อยู่เบื้องหลังข้อโต้แย้งเหล่านี้ว่ามันทำงานยังไง แล้วทำไมนักปรัชญาหลายคนถึงชี้ว่ามันมีจุดที่เรียกว่าตรรกะวิบัติ หรือช่องโหว่ในการให้เหตุผลซ่อนอยู่ เราจะมาแกะดูกันทีละข้อเหมือนช่างที่กำลังรื้อนาฬิกา ดูว่ากลไกข้างในมันเป็นยังไงค่ะ
ใช่เลยครับ และคำว่าตรรกะวิบัตินี่สำคัญมาก มันไม่ใช่การบอกว่าข้อสรุปนั้นผิด100%นะ แต่มันคือการชี้ว่าวิธีการหรือเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางไปสู่ข้อสรุปนั้น มันอาจจะไม่สมเหตุสมผล ซึ่งวันนี้เราจะได้เจอกับตัวละครหลักๆ ของเรื่องนี้บ่อยมาก อย่างเช่น การเปรียบเทียบที่ผิดพลาด หรือ false analogy คือเอาของสองอย่างที่ไม่เหมือนกันจริง ๆ มาเทียบกัน หรือการยกเว้นพิเศษที่เหมือนตั้งกฎมาเพื่อทุกคน แต่แอบยกเว้นให้พวกตัวเอง แล้วก็มีการสมมุติฐานแบบวนเวียน ที่แอบเอาคำตอบยัดไว้ในคำถามตั้งแต่แรกเลยครับ
โอเคค่ะ ภาพชัดเลย งั้นเรามาเริ่มที่จุดสตาร์ทกันเลยดีกว่า ย้อนกลับไปไกลถึงยุคกรีกโบราณ กับแนวคิดของอริสโตเติลที่เรียกว่า ผู้ขับเคลื่อนที่ไม่ถูกขับเคลื่อน แค่ชื่อก็เท่แล้ว มันคืออะไรคะเนี่ย
แนวคิดมันเริ่มง่าย ๆ เลยครับ อริสโตเติลสังเกตว่าทุกอย่างที่เคลื่อนไหว มันต้องมีอะไรสักอย่างมาผลักหรือดึงมัน ถ้าเราลองไล่ย้อนกลับไปเรื่อยๆ ลูกบอลเคลื่อนที่เพราะเท้าเราเตะ เท้าเราเตะเพราะกล้ามเนื้อสั่ง กล้ามเนื้อสั่งเพราะสมองสั่ง ถ้าไล่ไปแบบนี้ไม่สิ้นสุด มันจะไม่มีจุดเริ่มต้นเลย อริสโตเติลบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่สาเหตุไปแบบไม่มีที่สิ้นสุด หรือ infinite regress ดังนั้นมันต้องมีต้นเหตุแรก หรือผู้ขับเคลื่อนแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกการเคลื่อนไหวทั้งหมด โดยที่ตัวมันเองไม่ต้องมีใครมาขับเคลื่อนอีกที
อ่า เข้าใจละ เหมือนต้องมีคนแรกที่เริ่มผลักโดมิโนตัวแรก ไม่งั้นมันก็ไม่มีอะไรล้มเลย แต่เดี๋ยวนะคะ ถ้าเราตั้งกฎว่าทุกอย่างต้องมีคนมาขับเคลื่อน แล้วทำไมเจ้าผู้ขับเคลื่อนแรกถึงไม่ต้องมีล่ะคะ นี่มันเหมือนตั้งกฎขึ้นมาแล้วก็ยกเว้นให้ตัวเองคนเดียวหรือเปล่า
นั่นคือจุดที่นักวิจารณ์ชี้เป๊ะเลยครับ นั่นคือตรรกะวิบัติที่เรียกว่าการยกเว้นพิเศษ หรือ special pleading ชัดๆ เลย คือคุณสร้างกฎจักรวาลขึ้นมา แต่แล้วก็บอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยู่นอกเหนือกฎนี้ โดยไม่มีเหตุผลมารองรับว่าทำไมถึงเป็นข้อยกเว้นได้ นอกจากนี้มันยังมีอีกจุดหนึ่งคือ การสมมุติฐานแบบวนเวียนแฝงอยู่ด้วย เพราะอริสโตเติลตั้งธงไว้เลยว่าการไล่สาเหตุไปไม่สิ้นสุดนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วเราพิสูจน์ได้เหรอครับว่ามันเป็นไปไม่ได้จริง ๆ
เหมือนกับว่าถ้าเรายอมรับสมมติฐานแรกของเขา เราก็ต้องยอมรับข้อสรุปของเขาโดยปริยายเลย แล้วยังมีอีกอุปมาหนึ่งในยุคโบราณที่คล้ายๆกัน คือช่างปั้นหม้อกับดินเหนียว
ใช่ครับ อันนี้จะเน้นไปที่เรื่องอำนาจและการสร้างสรรค์ เปรียบเทียบว่าพระเจ้าก็เหมือนช่างปั้นหม้อ ส่วนมนุษย์ก็เหมือนก้อนดินเหนียวที่อยู่ในมือ ช่างปั้นจะปั้นดินให้เป็นถ้วย ชาม หรือแม้แต่ปั้นแล้วทุบทิ้งก็ได้ เป็นสิทธิ์ของช่างปั้นโดยสมบูรณ์
ฟังดูก็เห็นภาพดีนะคะ แต่พอคิดดูดีๆ คนเรามันไม่เหมือนดินเหนียวนี่นา เรามีความคิด มีความรู้สึก การเปรียบเทียบแบบนี้มันลดทอนความเป็นมนุษย์ไปหน่อยไหมคะ
ถูกต้องเลย นั่นคือปัญหาของการเปรียบเทียบที่ผิดพลาด หรือ false analogy ครับ มนุษย์มีเจตจำนงเสรี มีความซับซ้อนทางอารมณ์ การเปรียบเราเป็นแค่ก้อนดินที่ไม่มีชีวิตจิตใจ มันก็ดูจะง่ายเกินไป และมันยังนำไปสู่คำถามเชิงเทววิทยาที่น่าปวดหัวด้วย ว่าถ้าช่างปั้นจงใจปั้นภาชนะให้มันบิดเบี้ยว หรือมีตำหนิ แล้วจะไปโทษว่าเป็นความผิดของภาชนะได้ยังไง
จะเห็นว่าข้อโต้แย้งยุคโบราณ มักจะอิงกับสิ่งที่เราสังเกตได้ในโลกกายภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวหรือการปั้นสิ่งของ แต่พอมาถึงยุคกลางที่เทววิทยามีอิทธิพลสูงขึ้น แนวคิดก็เริ่มเปลี่ยนไปในเชิงปรัชญานามธรรมมากขึ้น อย่างของนักบุญแอนเซลนี่ชัดเลยใช่ไหมคะ กับข้อโต้แย้งเชิงภววิทยา
ชัดเจนมากครับ อันนี้คือการต่อสู้กันด้วยตรรกะและนิยามล้วนๆเลย แอนเซลมเริ่มด้วยการให้นิยามของพระเจ้าว่า คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่จินตนาการได้ จากนั้นเขาก็บอกว่า ลองคิดดูสิว่าระหว่างสิ่งนี้ที่มีอยู่แค่ในความคิดของเรา กับสิ่งเดียวกันนี้ที่มีอยู่จริงในโลกภายนอกด้วย อันไหนมันยิ่งใหญ่กว่ากัน
ก็ต้องเป็นอันที่มีอยู่จริงสิคะ เพราะมันมีทั้งในความคิดและในความเป็นจริง
ใช่ แอนเซลมเลยสรุปว่า ถ้าพระเจ้าคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และการมีอยู่จริงนั้นยิ่งใหญ่กว่าการมีอยู่แค่ในความคิด ดังนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับนิยาม พระเจ้าจึงจำเป็นต้องมีอยู่จริง
โห อันนี้ยอมรับเลยว่าตามแทบไม่ทัน มันเหมือนเล่นเกมคำศัพท์เลยอะค่ะ คือเขาพยายามจะนิยามให้พระเจ้ามีตัวตนขึ้นมาให้ได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ หลายคนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน นักปรัชญารุ่นหลังอย่างอิมมานูเอล คานชี้ว่านี่เป็นการสมมุติฐานแบบวนเวียน เพราะแอนเซลมแอบยัดสมมุติฐานที่ว่าการมีอยู่เป็นคุณสมบัติที่เพิ่มความสมบูรณ์แบบเข้าไปในนิยามตั้งแต่แรก แต่คานแย้งว่าการมีอยู่ไม่ใช่คุณสมบัติเหมือนสีแดงหรือน้ำหนัก100 กิโล มันเป็นแค่การยืนยันว่าสิ่งนั้นปรากฏตัวขึ้นในความเป็นจริงเท่านั้นเอง
มีใครที่แย้งเขาแบบหมัดต่อหมัดในยุคนั้นเลยไหมคะ
มีครับ เป็นนักบวชรุ่นสมัยชื่อเก่านิโล เขาใช้วิธีโต้กลับที่ฉลาดมาก คือใช้ตรรกะแบบเดียวกันเป๊ะๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่ามันนำไปสู่ข้อสรุปที่ไร้สาระ กาลิโลบอกว่า โอเค งั้นผมขอจินตนาการถึงเกาะที่สมบูรณ์แบบที่สุด เกาะในฝันที่มีทุกอย่างเพียบพร้อม และตามตรรกะของแอนเซลม เกาะนี้ถ้ามีอยู่จริง มันย่อมสมบูรณ์แบบกว่าเกาะที่มีอยู่แค่ในจินตนาการ ดังนั้นเกาะที่สมบูรณ์แบบที่สุดนี้จึงต้องมีอยู่จริง ซึ่งเรารู้กันว่ามันไม่จริง
โอ้โห นี่มันคือการใช้ตรรกะเดียวกันมาหักล้างตัวเองเลย ฉลาดสุดๆ ไปเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ จากเรื่องนามธรรมล้วนๆ มาดูอีกกลุ่มที่ดูจะจับต้องได้มากขึ้นในยุคกลาง อย่างกลุ่มข้อโต้แย้งเชิงจักรวาลวิทยา ซึ่งดูจะคล้ายๆ กับแนวคิดของอริสโตเติลเลย
ใช่ครับ มันเป็นญาติกันเลย โดยเฉพาะกาลามจากฝั่งปรัชญาอิสลาม ซึ่งได้รับความนิยมมาก เพราะมันเรียบง่ายและทรงพลัง มันมีแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเอง 1. ทุกสิ่งที่เริ่มต้นขึ้น ย่อมต้องมีสาเหตุ 2. จักรวาลได้เริ่มต้นขึ้นจากหลักฐานอย่าง Big Bang และ 3. ดังนั้นจักรวาลจึงต้องมีสาเหตุ และสาเหตุนั้นก็คือพระเจ้า
ฟังดูตรงไปตรงมามาก แต่มันก็หนีไม่พ้นปัญหาเดิมๆ ที่เราคุยกันตอนอริสโตเติลหรือเปล่าคะ ว่าถ้าทุกอย่างต้องมีสาเหตุ แล้วอะไรคือสาเหตุของสาเหตุแรกนั่นล่ะคะ
กลับมาที่การยกเว้นพิเศษอีกแล้วครับ คือตั้งกฎขึ้นมาแล้วก็ยกเว้นให้พระเจ้าอยู่เหนือกฎนั้น นอกจากนั้นนักปรัชญาสายประจักษ์นิยมอย่างเดวิดฮิวมก็ตั้งคำถามที่น่าสนใจว่ากฎเหตุและผลที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย มันใช้ได้ผลข้างในจักรวาลของเราก็จริง แต่เราจะแน่ใจได้ยังไงว่ากฎเดียวกันนี้มันใช้ได้กับการกำเนิดของจักรวาล ซึ่งมันเป็นสภาวะที่อยู่นอกเหนือประสบการณ์ทั้งหมดของมนุษย์ ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ฟิสิกส์ยุคใหม่เองก็เริ่มมาท้าทายสมมติฐานข้อแรกแล้ว กลศาสตร์ควอนตัมบอกเราว่า ในระดับเล็กจิ๋วมันมีปรากฏการณ์ที่อนุภาคเสมือนผุดขึ้นมาจากความว่างเปล่าได้เอง โดยไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน ซึ่งมันทำให้ประโยคที่ว่าทุกสิ่งต้องมีสาเหตุ เริ่มไม่แน่นอนอีกต่อไป
กลายเป็นว่าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กลับมาสั่นคลอนรากฐานของข้อโต้แย้งโบราณซะอย่างนั้น น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งข้อโต้แย้งที่คลาสสิกสุดๆ ของยุคนี้เลย ข้อโต้แย้งจากการออกแบบของโทมัส อควินัส
อาควินัสชวนให้เรามองไปรอบๆตัวครับ แล้วเราจะเห็นความระเบียบ ความซับซ้อนที่น่าทึ่งในธรรมชาติ ตั้งแต่การโคจรของดวงดาว ไปจนถึงการทำงานของสิ่งมีชีวิต เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันดูเหมือนมีเป้าหมายและทำงานสอดประสานกันอย่างดีเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญ เขาเปรียบเทียบว่ามันเหมือนเราเดินไปเจอนาฬิกาตกอยู่ในป่า เราเห็นกลไกที่ซับซ้อนของมัน เราก็รู้ได้ทันทีว่ามันต้องมีช่างทำนาฬิกาเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ธรรมชาติก็เช่นกัน
อ๋อ ดิฉันเพิ่งนึกออกเลยว่า แนวคิดช่างทำนาฬิกานี่มันถูกเอามาขยายความต่อในยุคภูมิธรรมโดยวิลเลียมเพลลี่ใช่ไหมคะ เหมือนเป็นภาพต่อเลย
ถูกต้องครับ เพลลี่เอาแนวคิดนี้มาขัดเกลาให้คมขึ้นไปอีก เขาเจาะจงไปที่ความซับซ้อนของอวัยวะอย่างดวงตามนุษย์ แล้วบอกว่าดวงตามันซับซ้อนกว่านาฬิกาเป็นล้านเท่า มันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะเกิดขึ้นมาเอง โดยไม่มีผู้ออกแบบที่ชาญฉลาดสุด
แต่ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาของอาควีนัสหรือดวงตาของเพลลี มันก็ยังหนีไม่พ้นการวิจารณ์เรื่องการเปรียบเทียบที่ผิดพลาดอยู่ดีหรือเปล่าคะ เพราะนาฬิกาเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่ถูกประกอบขึ้นมา แต่สิ่งมีชีวิตมันเติบโต สืบพันธุ์และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ๆ นั่นคือจุดตายของข้อโต้แย้งนี้เลยครับ สิ่งมีชีวิตกับสิ่งประดิษฐ์ มันมีคุณสมบัติพื้นฐานต่างกันโดยสิ้นเชิง และที่สำคัญคือ เรามีคำอธิบายทางเลือกที่ทรงพลังมากจากชาลส์ดาร์วิน นั่นคือทฤษฎีวิวัฒนาการโดยการคัดเลือกโดยธรรมชาติ ซึ่งอธิบายได้ว่าความซับซ้อนที่เหมือนถูกออกแบบนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นผลมาจากกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ลองผิดลองถูกมานับพันล้านปี โดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ออกแบบเลย แนวคิดของอะควีนัสและเพลลี จึงเป็นตัวอย่างคลาสสิกของตรรกะวิบัติที่เรียกว่า พระเจ้าแห่งช่องว่าง หรือ God of the Gaps คือพอเราเจออะไรที่วิทยาศาสตร์ในยุคนั้นยังอธิบายไม่ได้ เราก็บอกว่า อ๋อ ต้องเป็นฝีมือพระเจ้าแน่ๆ
พอวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าขึ้น ช่องว่างที่ว่ามันก็เล็กลงเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เปลี่ยนแนวมาที่เรื่องศีลธรรมกันบ้างค่ะ อิมานูเอลคานเขาเชื่อมโยงเรื่องความดีความชั่ว เข้ากับการมีอยู่ของพระเจ้าได้ยังไงคะ ในข้อโต้แย้งเชิงศีลธรรม
คานตั้งข้อสังเกตว่า มนุษย์เราดูเหมือนจะมีความรู้สึกร่วมกันเกี่ยวกับกฎศีลธรรมบางอย่างที่มันเป็นสากล เช่น การทำดี ความยุติธรรม ความซื่อสัตย์ มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าควรจะทำโดยไม่มีเงื่อนไข เขาบอกว่าการมีอยู่ของกฎศีลธรรมในใจเรานี้ มันชี้ให้เห็นว่าต้องมีผู้บัญญัติกฎศีลธรรมสูงสุด หรือพระเจ้า เพื่อเป็นหลักประกันว่าในท้ายที่สุดแล้ว การทำความดีต้องได้รับการตอบแทน และความชั่วต้องถูกลงโทษ ไม่อย่างนั้นจักรวาลนี้ก็ไม่มีความยุติธรรม
แต่แนวคิดนี้ก็เจอปัญหาใหญ่ที่เรียกว่า ภาวะทวิบทของยูทิโฟรซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยเพลโตแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นปัญหาคลาสสิกที่ถามว่า สิ่งต่างๆ มันดี เพราะพระเจ้าบอกว่ามันดี หรือพระเจ้าบอกว่ามันดี เพราะโดยตัวมันเองมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมคะ
เหมือนกับคำถามที่ว่า กฎหมายห้ามฆ่าคน เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีโดยตัวมันเอง หรือการฆ่าคนเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะมีกฎหมายบัญญัติไว้ ถ้าเราตอบอย่างแรก คือพระเจ้าบอกว่ามันดี เพราะมันดีอยู่แล้ว ก็เท่ากับว่ามีมาตรฐานความดีบางอย่างที่อยู่เหนือกว่าพระเจ้าอีกทีหนึ่งซึ่งขัดกับแนวคิดที่ว่าพระเจ้าคือผู้สูงสุด แต่ถ้าเราตอบอย่างหลัง คือมันดี เพราะพระเจ้าบอก มันก็จะกลายเป็นว่าศีลธรรมเป็นเรื่องตามอำเภอใจ ถ้าพรุ่งนี้พระเจ้าบอกว่าการโกหกเป็นสิ่งดี มันก็จะกลายเป็นสิ่งดีไปเลย ซึ่งมันก็ดูแปลกๆ ทั้งสองทางเลือกล้วนท้าทายแนวคิดที่ว่าพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของศีลธรรมทั้งสิ้นครับ
เคลียร์เลยค่ะ มาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่า ข้อโต้แย้งดูจะอัปเกรดตัวเองไปใช้ภาษาของวิทยาศาสตร์มากขึ้น อย่างข้อโต้แย้งการปรับแต่งอย่างละเอียดนี่ดิฉันได้ยินบ่อยมาก มันน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ข้อโต้แย้งนี้ชี้ไปที่ค่าคงที่พื้นฐานทางฟิสิกส์ต่างๆ เช่น ค่าแรงโน้มถ่วง หรือความเร็วแสง ถ้าพบว่าค่าเหล่านี้มันพอดีเป๊ะอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าค่าแรงโน้มถ่วงเปลี่ยนไปแค่เศษเสี้ยวเดียว จักรวาลก็อาจจะพังทลายลง หรือขยายตัวเร็วไปจนไม่มีดาวฤกษ์เกิดขึ้นเลย ความน่าจะเป็นที่ค่าทั้งหมดนี้จะลงล็อกพอดีเป๊ะ เพื่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้โดยบังเอิญ มันน้อยซะยิ่งกว่าน้อย จนดูเหมือนมีใครจงใจปรับแต่งค่าเหล่านี้มาอย่างตั้งใจ
ฟังดูก็ยากที่จะเถียงนะคะ เหมือนถูกหวยรางวัลที่ 100 ครั้งติดต่อกัน แต่แน่เราว่ามันต้องมีคำอธิบายทางเลือก
มีแน่นอนครับ นี่คือการกลับมาของพระเจ้าแห่งช่องว่าง ในเวอร์ชัน cosmology เลย คือเราใช้พระเจ้ามาอธิบายช่องว่าง ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับที่มาของค่าคงที่เหล่านี้คำอธิบายทางเลือกที่สำคัญก็คือ หลักการมนุษย์หรือ anthropic principle ซึ่งบอกแบบกำปั้นทุบดินนิด ๆ ว่า ก็แน่นอนสิว่าเราต้องอยู่ในจักรวาลที่ค่าต่างๆ มันพอดี เพราะถ้ามันไม่พอดีเราก็จะไม่มีตัวตนมานั่งตั้งคำถามนี้ตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจ มันเป็นเงื่อนไขของการมีอยู่ของเราครับ
แล้วก็ยังมีแนวคิดเรื่องพหุจักรวาลอีกใช่ไหมคะ ที่เหมือนบอกว่าเราแค่เป็นหนึ่งในผู้โชคดี
ถูกต้องครับ แนวคิดพหุจักรวาลเสนอว่าอาจจะมีจักรวาลเกิดขึ้นมาเป็นอนันต์ แต่ละจักรวาลก็มีกฎฟิสิกส์และค่าคงที่ที่แตกต่างกันไปเป็นล้านๆรูปแบบ และเราก็แค่บังเอิญอยู่ในจักรวาลหนึ่งเดียวที่ค่าต่างๆ มันลงตัวพอดีสำหรับการเกิดชีวิต มันจึงเป็นเรื่องของเกมความน่าจะเป็นที่ยิ่งใหญ่มากๆ ไม่ใช่การออกแบบที่เจาะจง ข้อมูลมหาศาลในสิ่งมีชีวิต ว่ามันเหมือนกับโค้ดคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อน ซึ่งย่อมต้องมีโปรแกรมเมอร์ที่อัจฉริยะเป็นคนเขียนขึ้นมา มันเกิดขึ้นเองไม่ได้
ซึ่งก็กลับไปติดกับดักเดิมๆของการเปรียบเทียบที่ผิดพลาดอยู่ดี
เป๊ะเลยครับ เพราะ DNA มันไม่ได้ถูกเขียนขึ้นมาพรวดเดียวเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มันเป็นผลลัพธ์ของกระบวนการวิวัฒนาการที่ค่อยๆ แก้ไข ต่อเติม ลองผิดลองถูก ผ่านการกลายพันธุ์ และการคัดเลือกโดยธรรมชาติมาเป็นพันล้านปี มันเป็นกระบวนการที่ไม่มีเป้าหมายล่วงหน้า ไม่เหมือนโปรแกรมเมอร์ที่ต้องวางแผนโครงสร้างทั้งหมดก่อนจะเริ่มเขียนโค้ดครับ
พอไล่เรียงมาทั้งหมดตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบัน มันเห็น pattern ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือมนุษย์เราพยายามจะทำความเข้าใจสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆ อย่างจักรวาลหรือชีวิต ด้วยการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เราคุ้นเคยและสร้างขึ้นเอง ตั้งแต่ดินเหนียว นาฬิกา มาจนถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ใช่เลย และการที่เรามานั่งวิเคราะห์ตรรกะวิบัติกันในวันนี้ มันไม่ได้แปลว่าความเชื่อนั้นผิดนะครับ แต่มันเป็นการฝึกให้เราตั้งคำถามกับกระบวนการของการให้เหตุผล มันชวนให้เรากลับไปตรวจสอบสมมติฐานที่เราอาจจะมองข้ามไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุดเริ่มต้น เรื่องธรรมชาติของความซับซ้อน หรือแม้แต่ที่มาของความดีในใจเราเอง
เป็นการเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ความคิดที่สนุกและท้าทายความคิดมาก ๆ เลยค่ะ
งั้นผมขอทิ้งคำถามสุดท้ายให้ไปขบคิดกันเล่น ๆ นะครับ การที่ข้อโต้แย้งคลาสสิกเหล่านี้ ดูเหมือนจะมีช่องโหว่ทางตรรกะ มันหมายความว่าแนวคิดเรื่องผู้สร้างนั้นผิดจริง ๆ หรือเป็นไปได้ไหมว่ามันเป็นแค่ข้อจำกัดของเครื่องมือที่เรียกว่าตรรกะและภาษาของมนุษย์ ที่อาจจะยังดีไม่พอที่จะใช้อธิบายความจริงที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้น แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันจะมีวิธีการหรือหลักฐานรูปแบบไหนกัน ที่จะพาเราก้าวข้ามหลุมพรางทางตรรกะเหล่านี้ไปได้